พูดถึงการออกกำลังกายที่ฮิตๆเนี่ยอย่างตอนนี้คุณธัญญาก็ไปปีนผ้านะรูปลงรูปร่างดีแล้วก็แข็งแรงเลย
ค่ะ
มีฮิตอีกอย่างหนึ่งนะเกริ่นกันไว้ก่อนกีฬาชกมวยนั่นเองเขาบอกมีดาราไฮโซเซเลบต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปชกมวยกันแล้ว เพราะเขาบอกว่ามันจะเผาผลาญร่างกายได้ดีกว่าการเล่นเวทหรือการเล่นกีฬาแบบอื่น
อ่า
และวันนี้นะคะเราจะมีดาราเอ่อมีเซเลบท่านหนึ่งนะคะ
อ่า
เรียกว่าตอนนี้กำลังฮอตมากแล้วไปเล่นชกมวย
ใช่
อ่า
ครับผม
นะคะพูดถึงกีฬาอันนี้ก็คือคุณเป็ดสุภีพงษ์พาณิชย์จะเป็นยังไงยากง่ายขนาดไหน ขอต้อนรับคุณเป็ดสุภีพงษ์พาณิชย์ค่ะ
โอ้โห แม่เป็ดแม่เป็ดอ้าว อ้าว
เออเออ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเออเออ
อ้าวอ้าวโอ้ย เอาให้โดนหน่อยให้โดน
ยับหน้าดิยับหน้ายับหน้ายับหน้าโอ้ย
นะเออเออเออ
แทงเอา โอ้โห
โอ้ สุดยอดพี่เป็ด
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูต่อไปต่อไปต่อไป เออ โอเค
โอ้โห
โอเคนะขอบคุณมากเลย
เรียบร้อยแล้วนะฮะ
แม่
โชว์กันแต่เช้าเลยนะคะขอต้อน
ทีมเทรนเนอร์แล้วก็ผู้เล่นจาก
เออ
We Fitness นะฮะกับกีฬาใหม่ในวันนี้ให้พี่เป็ดบอกดีกว่ากีฬานี้ชื่อว่า
ครับผม
อ้าวไทย boxing สิคะ
ไทย boxing เออมันมีหลาย
ไทยบ็อกซิ่งโอ้
มวยไทย
ชื่อ มวยไทย
มวยไทย
ใคร
แต่ว่า
อ่าง่ายๆอ่
ไม่รู้นะว่าคุณเป็ดมาชกมวยเนาะใช่ไหม
เออ
า
คะ
ไม่
ตกใจหมดเลย
ใช่ครับ
พี่เป็นคนน้ำในหูไม่เท่ากันฉะนั้น
เออ อ่ะ
มันจะเป็นไงเออเนี่ย
ก็จะ balance ไปดี จะเล่นอย่างน้องธัญญะไม่ได้
ครับ
ไม่ได้
อืม
เพราะว่า
ท่าไม่ได้
ขึ้นที่สูงไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมาอ่าฉะนั้นก็ชกมวยซะ
อืม
อ่ะแล้วปกติพี่เป็ดเป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เออ
เออไม่ได้ออกมาห้าปี
โอ้โห
แต่นี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอายุเยอะแล้วนะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าเราไม่รักตัวเองใครจะรักเราถูกไหม
อ่ะถูก
เออ
งั้นก็เลยเริ่มมาออก
ครับผม
แล้วแล้วตอนนั้นที่จะเริ่มเล่นเนี่ยใครบอกว่าเออไปชกมวยนะถึงจะ
กำลัง
work
คืองี้พี่ไม่ชอบเดิน
อืม
treadmill
ครับ
นะ
พี่ไม่ชอบ
มันเบื่อใช่ไหมคะเพราะตอนเพราะต้องทำอยู่ว่า
ลู่วิ่งไม่ชอบ
มันน่าเบื่อ
ตอนจะเบื่อเบื่อ
อ่า
พี่เห็นคนเดินบางทีสิบห้าทีก็ไปละ
อ่
ฮะ
ฉะนั้นพอชกมวยเฮ้ยมันมันว่ะ
า อ่า
แล้วเหงื่อมันออกแบบโอ้โหเนี่ยนิดนิดเดียวยังเหงื่อ
ใช่ใช่
อืม
ออกเลย
อ่า
ฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เผาผลาญ
ครับ
อ่า
แล้วก็
อืม
พอเครียดๆจากที่ทำงานนะ
ครับ
ชกชกป๊อปลืมหมดเลย
อ่า
มาระบายที่นี่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ได้ออกทั้งตัวมันได้ออกทั้งตัว
โอ้โห
เวลา
เลย
แล้ว
ต่อยเวลาต่อยนี่คิดว่า
เออ
เจ้าหน้าที่ไม่ใช่เหรอผู้บริหารแบงก์อย่างเธอจะนึกถึงอะไร
โอ้โหก็ต้องคง อ่า แค้นอะไรประมาณนี้ครับ
ไม่ได้แค้นหรอกบางทีมันคิดงานหนักๆแล้ว
เออ
อ๋อ
เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันบางทีมันคิดไม่ออกหรือ
ครับ
ครับผม
ไม่ก็เจอปัญหางั้นพอเราเจอปัญหาเนี่ยบางทีมันเครียดอ่ะ
ครับ
มันก็มีความรู้สึกว่าเออพอเราเหงื่อออกหายหมดเลย
เออ
นี่คือสิ่งที่ดีจริงๆนะ
อ๋อ
อ่ะเท่าที่ดูเนี่ยผมรู้สึกอึ้งมากเพราะตั้งแต่รู้จักพี่เป็ดไม่เคยเห็น
ค่ะ
ครับ
พี่เป็ดเล่นกีฬา
ค่ะ
แต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ไม่คิดว่าจะจะ
เออเหงื่อ
อ๋อ
มัน
ขา
อ๋อ
แขนขาแขนได้หมด
เขาเรียกว่าอะไรนะ
มัน
เลย
เขาเรียกว่า
มีท่าสควอตไง
เออ
ครับผม
อ่า
ทำแล้วก้นสวยนะเธอนี่
อ่าปุ๊บอ่า
เหรอ
นี่นี่เธอทำท่าสควอตอย่างเงี้ย
แล้วโชว์ให้ดูยังไงยังไงอ่า
เออเออ
นะแล้วเอาก้นออกไปอย่างเงี้ยเยอะๆแล้วก็
อ่า
เออ
อ๋
ลงเห็นไหม
โอ้โ
อ่า
อ
ห
อ่ามันก็จะทำให้ก้นเธอกลมกลึงไขมันจะหายเห็นไหม
พี่เป็ดครับเริ่มเล่นครั้งแรกมันทรมานเลยพี่เพราะมันต้องใช้แรงเยอะนะ
อ่า ไม่ทรมาน ไม่ทรมานสนุกมาก
จริงเหรอ
มันไม่เหนื่อยเหรอวันแรกมันต้องหอบบ้าง
ชอบมาก
เออมันต้องมี
ถูกไหมครับ
ก็เป็นนะ
อืม
เออ
แต่ว่ามีความรู้สึกว่ามันหอบแล้วมันได้อ่ะ
มันได้ประโยชน์
ครับ
เออมันได้ประโยชน์
เยอะ นานแค่ไหนนะคะเล่นมาคุณเป็ด
ก็ประมาณปลายปีที่แล้วล่ะ
โอ้โห
ค่ะ
โอ้ก็หลายเดือนหลายเดือน
ก็หลายเดือนแล้ว
แต่นอกจากพี่เป็ดเนี่ยยังมีคู่หนึ่ง
คู่รักครับผม
ค่ะ
คู่รักนี่
มาชกมวยกันจนเป็นแฟนกันเลยครับผม
เออ
นี่คุณ
เดี๋ยวก่อนเป็นคู่รักกันก่อนแล้วชกหรือยังไง
ไม่รู้จักกันมาก่อนถ้าที่ผมเข้าใจมาชก
อ่า
แล้วมารักกันตรงนี้
รู้จักกันแล้วก็มารักกัน
ถามเขาดีกว่า
อืม
คุณ
ไม่รู้
นะ
เปาคุณมาต่อย
จริงหรือเปล่า
ชกกันไปชกกันมา
คุณเปาคุณมาต่อยนี่
จริงไหมคุณเปาคุณ
อ่
มาข้าง
เปาจริงไหมฮะ
า
หน้าเลยครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับอ่า
ค่ะอ๋อเป็นคู่รักกันเหรอเอาเอายังไงยังไงไหนเล่าเมาส์กันสิเออมันยังไงเอาเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาเก้าอี้มา
นี่ ตอนแรกเนี่ยนะ
ครับ
เพิ่งเจอหน้ากัน
ครับผม
นะแล้วก็ลองต่อยกัน
ฮะ
ต่อยไปไปต่อยมาเอ๊ะ
แทนที่ต่อยแล้วจะไม่ชอบกันนะต่อยแล้วรักกันอันไหนเล่าหน่อย
เออ ต่อยแล้วก็เริ่มชอบกันยังไงฮะ
เอ่อก็ตอนแรกก็เจอกันที่ฟิตเนสอะค่ะ
ครับ
เหรอแล้วคุณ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 เปา
อือหือ
ครับเจอน้องที่ฟิตเนสครับ
คุณเปาเป็นเป็นเทรนเนอร์เหรอ
เป็นนายแบบครับ
แล้วมาเล่น
นี่
แล้วมาเล่นที่วีฟิตเนส
อ๋อมาเล่นที่เดียวกัน
อืม
ใช่แล้วมา
ที่วีฟิตเนสที่เดียวกันแล้ว
ครับแล้วมาเจอกับ
ครับ
ยังไงคะ
น้อง
อ
แล้วยังไงคะใคร
ืม
เออ
จีบใคร
หนูจีบค่ะ
ฮะจริงเหรอ
อ้าว
ยังไงคะใครจีบใคร
ยังไงยังไง
เออเห็นพี่เขาเท่ดีก็เลยเข้าไปจีบอะค่ะ
โอ้
และเป็นและเป็นในการที่คบกันและเล่นมวยไทยเนี่ยมันทำให้ความรักมันสู้ซ่าไหม
เปรี้ยว
เออ
ก็ค่อนข้างค่ะเพราะว่าก็ได้เผาผลาญเหงื่อแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็สร้างความรักด้วยค่ะ
อืมดีดีดีครับผม
เออ ถ้ายากบ้านนี้
ได้ครับ
เออ
<laughs> เน้นเน้นต่อยมวยอย่างเดียว
เนี่ย
แล้วแล้วพี่เป็ดนี่สมมติว่าพวกเออ
นี่นะ กำลังบอกแล้วทำไมฉันไม่ได้อะ
ไม่ได้นะคะพี่เป็ด
คนเขาได้ทำไมฉันไม่ได้ล่ะ
สมมุติพวก
ไม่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 มีใครเข้ามาหาเลยเหรอพี่
เออ
นั่นน่ะสิ
ไม่ชวนคุณสามีไปด้วยล่ะคะ
โอ้พี่จ้อยขี้เกียจมาก
สมมุตินี่ถ้า
เดิน treadmill ขา
ถ้าเทรนเนอร์นี่มากู้เงินพี่นี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยป่ะฮะ
แหมเธอก็กู้เรื่อยเลย
<laughs>
ก็ต้องดูเป็นลายๆไปค่ะ
อ่า
อ๋อหลายๆไปนะครับผม
ทำไมคุณคิดว่าเทรนเนอร์เหล่านี้ต้องได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์เพราะอะไร
โอ้ผมก็เท่แล้วก็หน้าตาดีทุกคนแหละครับ
เออนะครับ
แล้วอย่างนี้เอ่อคนที่จะสามารถชกมวยได้นี่ทุกเพศทุกวัยไหมคะพี่เป็ด
ทุกเพศทุกวัยพี่เห็นคุณพ่อคุณแม่หลายคนนะเฮ้ยคุณพ่อแม่ชกมวยด้วยฮะเขาส่งเทรนเนอร์ไปให้คุณพ่อแม่นะ
ครับ ครับ ครับ
เออเราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันได้ทุกเพศทุกวัยเพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเรารู้ตัวเราเราเรา
อืม
ด้อยตรงนี้ไหมหรือเราปวดตรงไหนเราก็ระวังเท่านั้นเอง
อืม มันจะมีปัญหาไหมฮะกับเรื่องขา
ไม่มีนะพี่ก็เตะได้นะ
โอ
อ๋อคื
เออคือ
้
อถ้าเป็นคู่รักก็ดีสมมติอยู่บ้านถ้าแต่งงานกันแล้วก็ก็ซ้อมกันเองที่บ้านได้แต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่แต่ซ้อมให้ถูกต้องนะ
แต่ซ้อมไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวโมโหเกิด
ซ้อมคนละแบบ
ไม่ใช่ซ้อมไปซ้อมมาตี
อ่า
ซ้อมไปซ้อม
กัน
ใช่
มา
จริงๆ
ให้
ยุ่ง
อืม
exercise ไม่ใช่
เลย
อื
sexercise
ม
นะคะ
ไม่อ่าแล้ว sexercise ไปถึงไหนแล้วพี่เป็ด
ของพี่เหรอก็โอเคดี
อ่า <laughs> คุณผู้ชมต้องขอบอกนิดนึงนะครับว่าหลังจากที่ผมได้มีโอกาสไปลองหลายกีฬาต้องยอมรับว่ามวยไทย หรือแม้กระทั่งคิกบ็อกซิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่คุณจะสามารถขับเหงื่อได้เร็ว
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือว่ามันจะฝึกทักษะอย่างสูง
ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณอายุมากแล้วก็เล่นไม่ได้ นี่ดูตัวอย่างอย่างพวกเรา
ใช่
แน่นะฮะทุกรุ่นทุกวัยสามารถเริ่มเล่นได้เอางี้ดีกว่าพูดแล้วคุณอาจจะไม่เห็นภาพ
ค่ะ
เราแจกกันดีไหมครับเช้านี้เออ
อืมจากอะไรคะ
เรามีบัตรเล่นฟิตเนสฟรี สาม เดือนนะครับ
อ
พร้อมืคิกบ็อกซิ่งคลาส
ม
อ่า
จำนวน สาม session ด้วยกันจำนวน สิบ รางวัล
ครับ
นะมาแจกเพียงตอบว่าคำถามนี้ง่ายมากนะครับเลดี้กาก้านะเปลี่ยนทั้งหมดกี่ชุดจากข่าวที่เราได้เล่าให้คุณฟังตั้งแต่ต้นรายการที่ธัญญาบอกจะใบ้
ค่ะ
ค่ะง่ายมากง่ายมาก
ไหม ไม่ต้องใบ้เนาะ
ไม่ต้องใบหรอกหนึ่งสองสาม
ง่ายมากเลย
ฮะ
สี่
<laughs>
นะพิมพ์ทีเว้นวรรคตามด้วยคำตอบของคุณแล้วส่งมาที่ สี่ตองหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ
ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีเช้านี้ขอบคุณทุกคนจากวี
อ่า
ค่
ฟิตเนสที่
ขอบ
ะ
ตื่นมาคุยกับ
คุณครับ
ขอบคุณมาก
เราพี่เป็ด
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
พี่เป็ด
ขอบคุณเป็ด
นะครับ
ด้วยค่ะขอบคุณค่
ด้วยค่ะ
เดี๋ยวสี่คนข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวไปบ้านเจ๊มดดำต่อนะ
ะ
อื
สี่คน
ม
อะไรนะ
ข้างหลังสี่คนข้างหลังด้วย
อ๋อสิเอามดดำสายด่วนมาแล้ว บอกว่าสี่คนนั้นชุดไปบ้าน
อ่า
เตรียมตัวเตรียม
มดดำเลย
ออกจากโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
ตัวนะครับ
อืม
ให้ไปหาที่โรงพยาบาลเลย
<laughs> ไปหาที่โรงพยาบาล
ไปหาที่โรงพยาบาล